วันนี้จะตามไปทำงานด้วยใช่ไหม
ใช่
อยากไปทำงานด้วยต้องบวกเลขให้ได้ก่อน
โอเค
โอเคนะ
ได้
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สิบสาม
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สองบวกสองเป็นเท่าไหร่
สิบสี่
สองบวกสองเป็นสิบสี่เจ็ดบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่
สิบห้า
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า แปดบวกแปดเป็นเท่าไหร่
สิบหก
แปดบวกแปด สิบหกถูกต้อง ถูกอยู่ข้อเดียว
ใช่
อ่ะเอาภาษาไทยบ้าง
ได้
ยักษ์
ยักษ์ใหญ่
ใหญ่ ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่วิ่งยักษ์เล็ก
กวางขาวอยู่กลางเขา
กลางขาอยู่ฝั่งเขา
กวางขาวอยู่กลางเขา
เดี๋ยว กลางขาอยู่ฝั่งเขา
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินน้ำยายน้ำลายยายย้อย
ทหาร ถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ได้นี่ได้
อ่าได้ได้
ทหารถือปืนแบบปืนบกตึก
เฮ้ยอันนี้ได้ว่ะ เออ อะไรกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน
กินมันกินงากินผักกินไฟกินมัน
กินทั้งมันกินทั้งเหงือกเลย
กินเผือกกินฟัน
กินทั้งมันกินทั้งเผือก
ใช่
ติดเหงือกติดฟัน
ใช่
เออ แล้วก็มีอะไรอีก
หมูหมกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง หุนเฮ้ย หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งอ่ะพูดสิ
เดี๋ยว
พูดได้ได้นะถ้าพูดไม่ได้ไม่ได้ไปที่ทำงานด้วยนะ
โอเค หมูหมกกุ้งอุ่นต้มต้มนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่ หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
เดี๋ยว หมูหมกกุ้งอุ่น ต้มนึ่ง
หุงหายไปไหน
นี่ไง
หุงหุงไม่ใช่หู อะไร เออเอาใหม่หมูหมึกกุ้ง
หมูหมกกุ้งอุ่นต้มต้มนึ่ง
หุงหายไปไหน เออหุงหายไปไหนอยู่มึงอุ่นเลยอะ เอาใหม่หมูหมึกกุ้งใหม่
หมูหมกกุ้งอุ่น
อ่ะหุงหายไปไหน
แม่
จูนนี่จูนหัวจูนสูงหัวสมองอ่ะจูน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  อ่ะจูนจูนจูนอ่ะจูนขมับจูนหน้าผากอ่ะ
อืม
เอาใหม่หมูหมึกกุ้ง
หมูหมกกุ้ง
หุงอุ่น
อุ่น กุ้งอุ่นกับ กับนึ่ง
โอ้ย หุงอุ่น หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หุ่นอุ่นต้มนึ่ง
เอาไว้เอาไม่ไม่เอาเอาอันนี้ดีกว่า
นะ
เช้ากินผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัดอ่ะ
เดี๋ยว
เอาดิ
เดี๋ยว
เช้ากินผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัดเอา
อินฟ้าคู่ฝัด
อ่ะแล้วเช้าหายไปไหน มึงยังไม่มีเช้าเลยมึงเย็นแล้ว อ่ะ เช้า กินผัดฟัก
เช้ากินฟักฟัก
เย็นฟาดฟักผัด
เย็นฟาดฟักผัด
คำไหนที่คิดว่าตัวเองท่องได้ดีที่สุด
ได้
อ่ะท่องดิ
A B C
อ่ะท่องท่อง A B C
ท่องยังไงล่ะ
อ้าว มึงบอกท่องได้
เขียนก่อน
อ่ะนับหนึ่งถึงสิบ
ได้
นับหนึ่งถึงสิบได้ให้ไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โหมีทำมือด้วยเป็นไงท่านผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย